แขนเสื้อจากในภาพทำอย่างไร ซึ่งแขนจะยกขึ้นแล้วก็จีบ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ในแบบมันจะแขนมันจะยกขึ้นนิดหนึ่งนะคะ จากเส้นกลางหัวแขน ให้วัดขึ้นมา สามเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่นะคะ ให้เส้นกลืนกันให้สวยงาม ซึ่งแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐาน ได้ปรับไหล่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาทำชุดนี้ ก็ให้วัดรอบแขนดูนะคะ ยี่สิบเจ็ดครึ่ง ด้านนี้ จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เซนติเมตร แล้วก็มาวัดรอบวงแขนนะคะ รอบวงแขน ห้าสิบแปด ก็จะเหลืออยู่ สี่เซนติเมตร ใน สี่เซนติเมตร เราจะจีบนะคะ จากหัวแขน เราก็วัดออกมา สองเซนติเมตร แล้วก็จีบแขน หนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ระยะห่าง สองเซนติเมตร แล้วก็จีบหัวแขน หนึ่งเซนติเมตร ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ วัดออกไป สองเซนติเมตร จีบหัวแขน หนึ่งเซนติเมตร ระยะห่าง สองเซนติเมตร แล้วก็จีบหัวแขน หนึ่งเซนติเมตร เราก็ตัดออกมาค่ะ ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะรวมกันได้ที่แตกต่างกัน สี่เซนติเมตร พอเรามาจีบ แล้วก็มาเข้ากับตัวเสื้อมันก็จะพอดีค่ะ สมมุตินะคะ ในส่วนของหัวแขนเสื้อ เราก็ตัดออกมา เราก็จีบออกด้านนอกนะคะ ให้ดูคร่าวๆค่ะ หัวแขนเสื้อก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นแขนด้านซ้ายด้านขวา ความยาวของแขนเสื้อจากภาพที่เห็นนะคะ ก่อนยกแขนขึ้น ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ